เพื่อนเลย อือหือ โอ้ skill B นี่กดได้ไกลเนาะทุกคน บางครั้งมือเผลอโดนมันก็ยิง เรียบร้อย สตูม สวัสดีครับอยู่กับผม Game Boy วันนี้ผมจะมารีวิว Kaiser นะทุกคน เราสุ่มได้มาแล้ว มา ไม่รอช้านะ ระดับเราไม่รอช้าแล้ว ลงเลย อะไรเนี่ย มาถึงก็ใส่กันเลย เราจะมาเล่น Kaiser เลยนะทุกคน ดวงดีจัดเลย สุ่มทีเดียวได้เนาะ ดวงดีจัดขิงหน่อยละกัน โอ้โห sorry เพื่อน กดผิด เอาเลยยิงเลย sorry ครับผม เต้นหน่อย เต้นได้หน่อย ขอเต้นได้หน่อย มา อิสกิใช่ไหมทุกคน โอ้ แอคจัดเลยอะ แอคจัดว่ะ เดี๋ยวเจอกัน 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 เดี๋ยวได้บอลก่อนนะ เดี๋ยวพี่ได้บอลก่อนเนาะ แย่งบอลเพื่อนเลย อือหือ
ไอ้ไอ้ไอ้หน้าหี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 
เป็นไง ระยะนี้จะไม่เข้าได้ไงนะทุกคน ตัวโคตรโกงอะ โกงทุกตัว เฮ้ย มาเด้ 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 มาเด้เพื่อน ส่งมาให้เราเนี่ย โอ้ย ทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะทุกคน โอ้ skill B นี่กดได้ไกลเนาะทุกคน บางครั้งมือเผลอโดนมันก็ยิงได้เลยอะ มาทุกคน เรียบร้อย ชิเค แย่งบอลจากเพื่อน แย่งบอลจากเพื่อนอย่างเดียวเลย เพื่อนหัวร้อนแน่เลย ไม่น่ารอดแล้วลุงเนี่ย พิมพ์มาว่าอะไรกันเนาะ โดนผมแย่งบอลไปหัวร้อนเลยไหมเนาะ ให้เขายิงแล้วลูกนี้เราจะไม่แย่งนะทุกคน ให้โอกาสเขาเลย โอ้โห แต่เขายิงไม่เข้านะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นของเรา ขอเลย โอ้โห เราก็ยิงไม่เข้า เอาเรื่อง เอาเรื่องจัด จะไปไหน อุ้ย ทำไมเราไม่ได้บอลวะ สไลด์ไม่โดนเขาอะ แน่ ตัวเราก็ไม่เบา โอ้โห สับขาหลอกโอ้โหโดนหลอกคืน มาเดี๋ยวมาดูอันตีกันทุกคนเราได้อันตีละ รอบอลหน่อยเนาะ รอหน่อยอร่อยแน่ โอ้โหไม่น่าได้อร่อยนะเนี่ย โอ้โหทุกคนโดนนำเลยอ่ะ โอ้ จะได้ใช้อันตีไหมเนี่ย เพื่อน ของบอลดีๆนี่ละสวย อันตีนะทุกคน
ひざまずけ、ブルーロック。
เออ โคตรเท่ สตุ้ม skill B ยิงทุก skill นะทุกคน skill ยิงทุก skill เลยอะ โอ้โหมันไวจัดว่ะ ตามไม่ทันว่ะ ต้องยอมเลยอะ <laughs> เจ็ดต่อหกสูสีเว้ย มาเพื่อนขอบอลเราขอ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  เอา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  โอ้โหขอผมขอผมขอผมขอ จะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว ขอวัดเลยนะทุกคน เช็คเลย ไม่รู้จะเข้าไหมนะน่าจะไม่เข้า อุ้ยโคตรแรง ผมนึกว่ามันจะแบบอะไรอ่ะ มันจะไอฮุกลงอ่ะนึกว่าบอลจะฮุกอ่ะนึกว่าแรงมันจะไม่ถึง ที่ไหนได้แม่งตรงลิฟต์เลย สวยเพื่อน ไป ไปต่อไปต่อ เนี่ย stamina จะหมดเอา เอา เอาเพื่อนผมอ่ะไม่เป็นแบบนั้นอ่ะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะทุกคน ลาดดีกว่า เอา โอ้โหสามารถแย่งเฮียนี่ยังไปเลย ขออภัยในคำหยาบครับผม มันตัดได้นะ skill B skill B มันตัดได้นะ มาดิ
ไอ้ไอ้ไอ้หน้าหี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 
มา จัดก่อนเลย แก้มือเลย ช่วงนี้เกมมันชอบบั๊กนะทุกคนชอบเป็นแบบนี้ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมอะ เฮ้ย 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 ทำไรเฮ้ย โอ้โห ไม่ได้อีก อุตส่าห์ช็อตขาไปแล้ว มา มาเพื่อน ผมขอ เอาบอลอยู่ไหนวะ บอลอยู่ไหนอะ อ๋อ เอ้า ไปไหนอีกแล้วอะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย อื้อหือ มันเป็นงี้อ่ะ มันเป็นเพราะอะไรทุกคน หรือ skill มันเป็นแบบนี้เหรอ อ้าว แบ่งเล่นหน่อย จัดหน่อย อ้าว พี่เขาไม่จัดนะทุกคน
ไอ้ไอ้ไอ้หน้าหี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 
ล็อกเราเป็นหนึ่ง step โอ้โห จะวิ่งไปช็อตขาก็ไม่ได้อีก เราไม่มีผู้รักษาประตู มาผมขอ ผมขอ ผมขอพี่ พี่ชาย จบ จบบริบูรณ์ จบบริบูรณ์ มันจบแล้วนะทุกคน <coughs> เฮ้ย โอ้โห ลองดูไหมทุกคน ลองยิงไกลดูไหม จะเป็นยังไง โอ้โห ไม่ได้ได้กู เขียนเดี๋ยวเราต่ออีกตาหนึ่งเนาะ อันนี้ยังไม่สะใจเลย แล้วมันก็บั๊กด้วยดิ ประเด็นน่ะ จะบั๊กทำไม จะบั๊กแบบนี้ทำไม จะบั๊กทำไมเนาะ ผมไม่ชอบเลย สองสปินสามแมตช์สิบหกโก มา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  แล้วมันจะต้องบั๊กด้วย มาทุกคนเราได้ก่อนไหมเนี่ย ไม่ใช่ด้วยวะ ตัดขา แย่งมาให้ผมหน่อย โอ้ เอาเรื่องนะเนี่ย มันยิงเข้าเราก็ต้องยิงเข้านะทุกคน
ฮัลโหล ยาโดยตู่ใช่ไหมล่ะ
เรายิงไม่เข้า เชี่ย แก้หน่อยเพื่อนแก้หน่อย ขอไปขอไปขอไปแก้ผมหน่อย โอ้โห มันพลาดที่เราอีกแล้ว มิซังกิ ไป เราจะไม่พลาด เอ้า เอ้า ผมออก ผมออกทุกคนผมออก เป็นงี้ผมออกเลย มา เกมนี้ต้องออกนะทุกคน เออ สำหรับใครที่รู้นะ ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ว่าไอ้มันเปลี่ยนไอ้นี้ยังไงอ่ะ เนี่ย ทำไมคนอื่นมันมีอ่ะ แต่ผมไม่มีตัวอะไรเลยอ่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม ไม่มีอะไรให้ใส่เลย เวลาผมกดเอาเวกอ่ะ มันเป็นตัวผู้หญิงอ่ะ โอ้โห ไหวไหมเรา ไหวต้องไหวแหละ มา บอลมาดิ แย่งเตะนะพวกเราจะแย่งเตะ ใส่โค้ง แล้วเราไม่รู้ว่ามันจะโค้งไปทางไหนอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลย เนี่ยทุกคนเห็นไหม เอาเวกปุ๊บเป็นผู้หญิงปั๊บเลยอ่ะ
ひざまずけ、ブルーロック。
โอ้โห ยืนค้างอีก ขยับไม่ได้อีก มันค้างมันขยับไม่ได้เลยอะ โอ้โห หกหนึ่ง จบเกมพอดีเลย จบเกมพอดีเลย อืม ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม เกมนี้เราน่าจะขอจบแค่เท่านี้เนาะ เราเล่นไม่ออกอะ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย